สะกดคำภาษาอังกฤษแบบไม่เทียบเสียงภาษาไทยนะคะครูดาวปลดล็อกออกเสียงนะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยสอนผู้ใหญ่สะกดคำนะคะ วันนี้เราจะพาผู้ใหญ่ มาเรียนภาษาอังกฤษนะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานกันนะคะ เนื้อหาวันนี้นะคะเราเริ่มต้นด้วย Unit หนึ่งนะบทบทที่หนึ่งเลยนะคะ alphabet นะคะ the alphabet อ่ะเพื่อนๆลองออกเสียงดูนะคะว่าออกเสียงได้ไหม the alph alph alphabet alphabet แบบนี้นะคะ เสียง A ถึง Z นะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะในการ อออกเสียงนะคะในการออกเสียง อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แอะ เสียง A นะคะอ่าอันนี้เป็น A อ่าตัวเล็กกับ A ตัวใหญ่นะคะ อืม แอะแอะแอะนะคะ แอะแอะ แอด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  แอะแอะ apple apple app อ่ะแอะแอะ actor เอาเป็นเสียงแอะก่อนนะคะแอะแอะ at แอะแอะ app แอะแอะ actor แอะแอะ animal นะคะเสียง B นะคะเสียง B B B back B B bouquet B B bean B B ball เสียง C นะคะ เสียง C เป็น k k cake k k card k k carrot k k cartoon เสียง D นะคะ d d dinner d d doctor d d dollar d d dot เสียง E นะคะ A A elevator elevator A A exercise exercise A A envelope A A envelope A A elbow เสียง F นะคะ F F F เป็นเสียงลมนะคะ เสียง F เป็นเสียงลม F F face F F family F F farmer F F forest นะคะอ่าเสียง G นะคะ G G girlfriend G G goal G G guitar G G gift Holiday holiday ตรงนี้จะเป็นชวานะคะ liday เนี่ยเราสามารถออกเป็นเออเออเลเล holiday ได้แบบนี้ได้นะคะ holiday นะคะ husband อ่าอันนี้เหมือนกันนะคะ husband ตรงนี้ก็ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เสียงแบบเสียงเต็มแบบแบนแบน husband อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เป็นแบบเป็นชวาตรงเนี้ยนะคะอ่าถ้ามันเป็นชวานะคะก็จะก็จำเสียงไปเลยนะคะ husband husband แบบนี้นะคะ house housewife housewife แบบนี้นะคะอืม handbag handbag นะคะอ่าเสียงอีนะคะเป็นเสียงอีอี internet internet อีอี insect อีอี info อีอี ink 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 นะคะอ่ะ j j juice j j journey j j jam j j jet k k keyboard k k kite k k kit k k kangaroo L นะเสียง L นะคะ L L laptop L L lemon L L line L L lamb เสียง M นะคะอืมเม้มปากนะคะเม้มปากเสียงออกจมูกนะคะอืม mango โอเคนะคะอืม mango melon melon นะคะอืมอันนี้นะคะ menu นะคะอันนี้ menu นะคะไม่ใช่เมนูนะไม่ใช่เมนูนะคะ menu menu นะคะ m m money n เสียง N นะคะอ่า n n notebook notebook nurse nurse nest nest สวัสดีค่ะครูยุสวัสดีนะคะ neck neck อันนี้เป็นเสียงเป็นเสียง A ถึง Z อยู่นะคะยังไม่ได้ผสมคำเนาะเอาเสียงเอาเสียงข้างหน้าเอาเสียงข้างหน้าก่อนนะอ๋ออ๋ออ๋อ office อ๋ออ๋อ office อืมอ๋ออ๋อ omelette อ๋ออ๋อ omelette อืมอ๋ออ๋อ online online อ๋ออ๋อ octopus อ่ะอันนี้เป็นชวานะ oct t t o นะคะเป็น t t นะ oct oct octopus แบบนี้นะคะ octopus อ่ะเสียง P นะคะเสียง P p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  อ่ะ p p นะคะ pineapple p p pineapple นะคะอ่ะเป็นเป็นสองคำมารวมกันนะ pie กับคำว่า apple เวลารวมกันนะไม่ใช่แบบ pie apple อย่างเงี้ยนะไม่ใช่ลิงก์ข้างในคำเลยนะคะเป็น pineapple pineapple นะคะ p p pear pear p p potato potato คำนี้นะคะอ่าครูมีนักเรียนหลายคนนะคะที่เขาออกเสียงออกเสียงไม่ถูกนะคะก็คือเป็นเน้นทุกคำอะ potato แบบนี้ เออฝรั่งเขาฟังไม่ออกนะคะ potato อย่างเงี้ยนะคะอืมมันจะเป็นเพเพอ่าคำหน้าจะเป็นชวานะคะชวาคืออะไรชวาคืออ่าคือคำที่ไม่เน้นคือคำเสียงที่เป็นเสียงเอออ่าทุกคนนะคะแล้วฝรั่งเขาจะใช้ชวาเยอะมากนะคะเราต้องเราต้องฝึกในเรื่องนี้ด้วยนะคะอืมก็จะออกเป็นเพเพ potato แบบเนี้ย potato ไม่ใช่แบบ potato เงี้ย potato potato นะคะ p p peach ขวขว queen ขวขว question ขวขว quiet ขวขว quiz r r อ่ะเสียง R นะคะกระดกลิ้นขึ้นนะคะลิ้นไม่แตะเพดานนะคะ r r raincoat r r road r r rock r r rubber นะ rubber เนี่ยก็จะมีอ่าสระเสียงสั้นนะคะแต่เนี้ยนี่ก็เป็นอ่าหนังสือที่ค่อนข้างกระชับนะคะกระชับเออเรียนคือเรียนใช้เวลาในการเรียนแบบไม่เยอะนะคะอืมเสียง S นะคะเป็นเสียงลมนะคะไม่ใช่เสอะเสอะเสอะนะเป็นเสียงลมแบบ sun soap star sea นะคะเสียง T นะคะเทเทเทแบบนี้นะคะเทเท tablet เทเท taxi เทเท television เทเท tomato tomato อ่ะอ่ะอ่ะเสียง U นะคะ เป็นเสียงอ่ะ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  unhappy อ่ะอ่ะ upset อ่ะอ่ะ upload อ่ะอ่ะ uncle uncle นะคะ เสียง V นะคะ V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  นะคะ V อืม V V vest V V vibe V V wet V V voice W นะคะ W W Wi-Fi W W window W W wolf wolf มีเสียง F ท้ายเสียงครับ wolf อืมแต่ L แล้วก็เสียง F off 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 อันนี้สระก็เป็นเสียงแบบเสียงสั้นนะคะ เป็นเสียงอุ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  off อุ off oof oof w oof wolf wolf แบบนี้นะคะ w w website X นะคะ X เขาจะมีสองเสียงนะคะ จะเป็นเสียง K กับเสียง S นะคะ เป็น K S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  นะ ใครที่ยังฝึก K กับ S ยังไม่ได้นะคะ ให้แยกออกมาฝึกเป็นเป็นเสียง X นะคะ K S K S นะคะ อืม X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  อย่างเงี้ย fax เนี่ย max six อ่าได้ได้เห็นไหมว่ามันจะมีมันจะมีเสียงอะไรนะ ข้างหลังนะคะ มันจะเป็น six six fix fix แบบนี้นะคะ fix อืมต่อมานะคะ เสียง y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 oung y y yogurt y y you อ่ะขอบคุณคุณไต้ฝุ่นด้วยนะคะ แชร์ให้ y y yacht นะคะ เสียง C นะคะ เสียง C ออกเสียงเป็น z z แบบนี้นะคะ z z zebra zebra แบบนี้นะคะ อืมอ่าขอบคุณคนใหม่นะคะ คุณคุณไซนะคะ กดติดตาม zero นะคะ zoo zigzag อ่ะมันจะเป็นแบบ z z นะคะเนาะค่อยๆฝึกนะคะ ค่อยๆฝึกอาจจะดูแบบไม่คุ้นชินสำหรับคนใหม่นะคะ แต่ว่ามันมันคือเสียงแบบนี้จริงๆนะคะเออ